สวัสดีครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับ เจอกับ X Series สองจุดห้า วี จี เอส Euro โฟร์ นะครับ ลงล้อเอ่อลายก้านขอบดำเงามาหล่อๆเลยนะครับ คุณยาครับมาไกลจาก ยโสธรนะครับอ่ามาหาช่างแบงค์ที่กรุงเทพนะฮะและติดตั้งกันที่กรุงเทพจัดกับ Dfast MegaForce ครับด้านล่างยกหัวฉีดคันเร่งไฟฟ้าในใบเดียวนะครับ จูนปูนจูน boost กด boost ด้วย วันนี้มาใส่วัด boost เพิ่มเติมด้วยนะฮะจูน boost อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับคร่าวๆนะครับ เพื่อใช้งานได้ยาวๆขับทางไกลบ่อยนะครับอ่าลองแล้วคุณยาเป็นไงครับวันนี้มันไหม มันนะอ่ามาดูท่อกันครับ ท่อคุณยาลงเป็นท่อมีพักสแตนเลสทั้งใบนะมีพักด้วยนะครับอ่าเป็นปลายไดสีของนิโตะด้วยนะครับ ก็ ดูว่ามีพักจะเบิ้ลตัดควันสวยแค่ไหนนะครับ กับ X Series สองจุดห้า วี จี เอส Euro โฟร์ ครับ คุณยาเบิ้ล นะครับอ่าโหมดอันนี้โหมดมีควันนะครับเอาเบิ้ล ตัดได้ดังเหมือนกันนะฮะสำหรับหม้อพักอ่ะปิดปิดสวิตช์ครับ ปิดกล่องครับ อ่าอีกโหมดหนึ่งครับ ไม่มีควันครับเอาเบิ้ล นะครับ ก็สบายสบายนะ ผมทำสวิตช์ใกล้ๆพวงมาลัยเลยคุณยากดสวิตช์ครับ อ่ะนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องเปิดเก๊ะครับ ขับไปไหนก็ไม่ต้องดับเครื่องด้วยครับลอยตัวอยู่ก็เปลี่ยนโหมดได้ทันทีนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Dfast MegaForce นะครับ ตอนนี้จัดโปรอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะฮะ ฝากกดแชร์ด้วยนะฮะ Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ